สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาขาวิชาการสอนภาษาจีนคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาขาวิชาการสอนภาษาจีน คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โดยสาขาวิชาการสอนภาษาจีน มีบุคลากรที่มีคุณภาพดังนี้ค่ะ
สาขาของเราเปิดสอนในหลักสูตรระดับปริญญาตรี โดยมุ่งเน้นในด้านการสอนภาษาจีนและวิชาชีพครู ในทุกๆปีการศึกษา สาขาของเรามีการจัดประชุมเตรียมความพร้อมก่อนการเปิดภาคเรียน โดยในการประชุมแต่ละครั้งจะมีอาจารย์ประจำสาขาและรุ่นพี่เข้ามาให้คำแนะนำในการทำกิจกรรมต่างๆ และการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย โดยการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มุ่งให้นักศึกษามีส่วนร่วมในชั้นเรียน และนำความรู้ไปใช้ได้ในสถานการณ์จริง ทางสาขาของเรามีการจัดให้นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม การแข่งขันทางด้านทักษะภาษาจีน และได้รับรางวัลมาแล้วมากมาย ศูนย์จีนศึกษาของสาขาเรามีไว้เพื่อให้ผู้ที่สนใจในการเรียนภาษาจีน สามารถที่จะเข้ามาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับภาษาจีน ซึ่งภายในห้องจะมีหนังสือและสื่อเกี่ยวข้องกับภาษาจีนที่สามารถศึกษาได้ด้วยตนเอง สาขาของเรานอกจากจะมีการเรียนการสอนที่ประเทศไทยในระดับชั้นปีที่สาม ยังมีการส่งนักศึกษาไปศึกษาแลกเปลี่ยนที่มหาวิทยาลัยหลู่ตง มณฑลซานตง สาธารณรัฐประชาชนจีน เป็นระยะเวลาหนึ่งปีการศึกษา การไปศึกษาที่ประเทศจีนนั้น นอกจากจะได้เรียนภาษากับเจ้าของภาษาโดยตรง และยังได้ศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆ มีกิจกรรมต่างๆ ให้นักศึกษาได้เข้าร่วม รวมทั้งยังได้รับการดูแลจากคณะอาจารย์ที่ประเทศจีนเป็นอย่างดี ก่อนที่จะไปศึกษาต่อที่ประเทศจีน มีทุนการศึกษามากมาย อาทิเช่น ทุนสถาบันขงจื๊อ ทุนมหาวิทยาลัยหลู่ตง ซึ่งสาขาของเราได้มีการจัดเตรียมสอบวัดระดับทางภาษาจีน เอช เอส เค เอช เอส เค เค เพื่อยื่นขอทุนการศึกษา โดยที่ผ่านมานักศึกษาได้รับทุนไม่ต่ำกว่าปีละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งทุนการศึกษาจะได้ค่าเทอม ค่าครองชีพ ค่าที่พัก และได้ไปทัศนศึกษาโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ซึ่งทำให้นักศึกษาได้เปิดโลกในการเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมจีนเพิ่มมากขึ้น
ตอนแรกก็กังวลค่ะว่าจะเรียนไม่ได้ แต่ว่าก็ได้เทคนิคแนวทางจากอาจารย์ในการเรียน ตอนนี้ก็ไม่กังวลอะไรแล้วค่ะว่าจะเรียนไม่ได้
อ่านหนังสือแล้วก็ทบทวนบทเรียนไว้เยอะๆค่ะ เพื่อไปเรียนเพิ่มเติมต่อที่นู่น จากประสบการณ์ที่รุ่นพี่เล่าให้ฟังนะคะ มันน่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ อยากจะไปสัมผัสด้วยตัวเองเร็วๆ
ครับสำหรับก่อนไปจีนนะครับ ทางสาขาของเราได้มีการจัดการสอบวัดระดับความรู้ทางภาษา เพื่อที่จะขอยื่นทุนการศึกษานะครับ ถ้าถามว่าการสอบนี้ยากไหมผมก็รู้สึกว่ามันยากนะครับ แต่ถ้าได้มามันก็คุ้มค่า และยังสามารถแบ่งเบาภาระให้กับครอบครัวได้ด้วยครับ
สนุกมากค่ะ เพราะได้เจอเพื่อนคนจีน เพื่อนต่างชาติ ได้ไปสถานที่ต่างๆ
ใช่แล้วก็อาจารย์ที่นี่ดีมากภาษาจีนของเราก็พัฒนาอีกหลายเท่าตัวเลยครับ
ค่ะสำหรับพี่นะคะเมื่อได้เข้ามาเรียนก็เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆได้ไปศึกษาที่ประเทศจีนแลกเปลี่ยนภาษาและวัฒนธรรมแล้วพี่แต้วล่ะคะ
ค่ะ หลังจากได้ไปศึกษาเรียนรู้ที่ประเทศจีนนะคะ ทักษะภาษาจีนของพี่ก็ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเจ้าของภาษา ได้เพื่อนต่างชาติอีกมากมาย และสิ่งใหม่ๆที่ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้พบเจอในรั้วมหาวิทยาลัยค่ะ
สำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่สนใจในภาษาจีนหรือไม่รู้ว่าตัวเองอยากเรียนอะไรสาขาวิชาการสอนภาษาจีนก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีค่ะ
ค่ะ ก็ขอเชิญชวนน้องๆทุกคนมาร่วมเป็นครอบครัวครูจีนด้วยกันนะคะ
แล้วเจอกันค่ะ
欢迎大家。
แล้วมาเจอกันนะคะ